เชี่ยหิมะตก
ไม่รู้อ่ะ
มันแบบว่าไม่ค่อย Satian นะกูไม่เข้าใจอ่ะทำไมวะ
Satian-TH
เป็นที่เน็ตเหรอ
น่าจะใช่
ไอ้เหี้ยแต่หกเมกเลยนะเว้ย
พวกกูใช้กันเป็นร้อยยังแหลกเลย
<laughs> ของกูมีปัญหาแค่อย่างเดียวคือเน็ตมันมาไม่ถึงแค่นั้นเองกูเลยกระเด็ดดึงไงไอ้เชี่ยกูอยู่ชั้นสองอะ
เน็ตกูแบบบางทีสามสามร้อยกว่าเมกบางทีกระตุกเลยแม่งแบบแม่งแม่งไม่รู้แม่งอ่ะ
อืม ที่มันเป็นหนึ่งสองสามวะ
มันเป็นติดหิมะหิมะตกไงมันเดินได้ไม่เกินสาม
อ๋อ เฮ้ยเชี่ยมันเป็นตัวหมุนกันนะ จ่าเย
เหมือนมึงจะได้อาวุธอาวุธก่อนนี้ละมั้งนนท์รู้สึก
่
มึงจะได้อาวุธกับเกราะของก่อนนี้แล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
มิส
ทำไมวะ เดี๋ยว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 
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะ
ดิจิตอล
อ่า
โอ้ เคาน์เตอร์
ไอ้เฮียกูเพิ่งเล่นไอ้สัสไอ้เฮียเออเฮ้ยห้าเจ็ดเฮ้ยรอดรอดรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
เป งเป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  งอุ้ยห้าสิบเจ็ด damage เอง
เหมยตามกูอยู่ช่วงเนี้ยกูไม่อยากให้เหมยเห็นเลย
นี่นะครับ มีคนหนีเหมยเหมยฟังไว้นะเหมยฟังไว้นะมีคนหนีเหมยมาเล่นเกมนะไหนดูเหมยดู
<laughs>
แล้วเหมยผ่านมาเห็นคลิปนี้
เฮ้ย
มีคนบิดเหมยมาเล่นเกมนะ
ไอ้นิก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ปัดบอสเลย
กูเมื่อกี้กูได้เท่าไหร่วะน่ะไอ้เหี้ยหน้าจอกู
ได้
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
ซัดมาเลย
เหี้ยกู
ฟาดบอสมันเลย ใจพอปะวะนิก
จัดการเลยไอ้เหี้ย ใจกูพร้อมแต่กายกูจะพร้อมหรือเปล่า
<laughs> ยกเว้นเน็ต
เออเน็ตกูไม่พร้อมไอ้เหี้ย <laughs> ครับขยับให้กูหน่อยดิ
เยสเซอร์
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยไอ้นิกไปจริงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะตายนี่ใช่ปะ เหลือเจ็ด
เฮ้ยเหลือเจ็ด
Nice.
เอ้ย
เฮ้ยมันก๊อป stat ใครมาเลือดเหลือเจ็ดเนี่ยไอ้นั่น <laughs> ไอ้นั่นเหรอ
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ไม่รู้เอ้ยแต่ก่อนหน้านี้ใครใครตีมันนะ
ถ้าไม่ใช่
ดีเฟนส์เลยอ้าวไม่ใช่ สวย
นี่ ก็ตีเลยตีธรรมดาไปปะ
อ่าแล้วกูก็บิดมันกดคิวเลย
หันตูดเลยนี
ไอ้เหี้ย
นี่นี่ไงห้าสิบสาม
่
damage
ฟาดตูดเลยนะ
เออ ไอ้เชี่ยอยาก
ยาโฮ
กูอยากต่อยบอสบ้างไงเชี่ย
ในกูยเลเวลหก
เย็ดเค
อ่ะอัพ stat ไหนครับ
อัพอะไรดีวะ
แต่กูเป็นกันดุ้ม
อัพ ปีด
ที่โดนย
สปีด สปีดสอง อะไรดีวะอ่า แอร์เมจิกก็ได้ปะแอร์เมจิกสองปะ
มันเป็นการอัพ stat ที่โคตรโคตรหนัวโคตรมัวเท่าที่สุดที่ที่กูเคยเห็นมา
ำอู้
อืม
หมื่นหก
เย
ตายแล้วเพื่อน้
ตุ่ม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  you
ไม่ หิวนะไม่หิวตังค์นะ
did it
อุ้ย
เฮียตกใจ
สวัสดีฉันคือเทพเจ้าแห่งเงินตรายินดีที่
โอ้ยครับ เจ๊
เอ่อได้รับใช้นะ
สวัสดีครับเจ
เย้เค
วันนี้ฉันมาคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจบางอย่าง ฉันมาเพื่อสิ่งนั้นแหละ
อืม
ฉันยินดีที่ได้เจอเธอนะ
หนูก็ยินดีที่เจอพี่สาวค่ะ
อย่างไรก็ตามฉันรู้ว่าคุณ จะได้รับริวเอยจะได้รับรางวัลใช่ไหมคือยังไงนะ
อือฮึ
Hold your horse
ถือม้าของคุณไว้ไม่ใช่
<laughs> ไอ้สัสไอ้เหี้ย
เอ่อราคาหกร้อยห้าสิบสามบาทอะยังไงล่ะ
ไปมา ไปมา
ฟังดูเป็นไงบ้าง
จัดไปเลยค่ะพี่สาว
จัดมาเออฉัน จะให้ตังค์อนันโตหกร้อยห้าสิบสามบาทโอเค
ได้เลยเราเป็นเอ่อผู้ใจบุญอยู่แล้วแต่
อ๋อ
เอาล่ะ
ว่าพี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
Keep up the good work นะ
อ่ะ
Keep up the good work นะ
อื ม
แล้ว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 กูได้อะไรปะ
แบบตั้งใจทำงานล่ะ ไม่ก็ให้ไอ้นั่นไง
อ้าว
เหมือนมึงอะคู่กับกูมั้งนนท์มึงมึงเป็นพันธมิตรกับกูไปได้ในคู่กับไอ้นันมั้ง
น่า
อ๋อไอ้นั่นก็จะได้ส่วนแบ่ง
อ่า
เออได้ส่วนแบ่ง แต่มันเมื่อกี้ได้หมื่นหกไอ้นันได้หกร้อย
<laughs>
เป็นส่วนแบ่งที่ดูเท่าเทียมดีนี่
ตากูอีก
อดนได้รับแปด
ไหนสิ
damage จากการติดพิษ
เออ
คุณอานนท์บาดเจ็บหนัก
ได้แท็กอีกรอบ
เฮ้ย เป็นได้ไงครับเนี่ยเป็นได้ยังไง
จะตุย
โอ้สี่สิบสี่สี่สิบเจ็ด
หรือ จะตี เอ้ยอย่านะ
You finishing
อย่านะโอ้ยเหี้ยรักเลยจุ๊บๆเลยรักเลยจุ๊บๆเลย
โอ้ ย
สองร้อยสี่สิบ
นึกว่าจะฟูเข้าตาซะแล้ว
นี่นี่มาเป็นมินิโรดัสมันต่อยหน้ากูตาย
อานนท์ได้สามร้อยยี่สิบเจ็ดเอ้ยมันเวลอัพว่ะรอบตัวไปนะมึง
อ๋อ โอ้ย เอา speed ดูแล้วทำไมไอ้ magic กูขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย
ไม่ใช่ magic ดิ stamina
ไม่ magic สามนะ กูอัพไปหรอวะ
ไว้มาจากของใส่สวมใส่มั้ง
อ๋อ
ไม่ก็เป็นค่าเริ่มต้น
เพิ่ม speed หน่อยกัน
Oh my turn
ไอ้เหี้ยใบ ใบกูไปไหนวะใบอารัตนาศีลห้ากูไปไหนวะ
เออค่าบอลแล้วไม่อารัตนาสินห้าไอ้นั้น
อะไร
ทำแล้วไม่เฟน
เออกูกำลังคิดอยู่กูจะทำอะไรต่อ
<laughs>
ใจเย็นตังค์กูมีหกร้อยกูทำไงน้อง
เห็นไอ้ดนไหมไอ้ดนมีพันหนึ่ง
เฮ้ยอะไรวะมึงไปดูข้างๆนี่ที่ว่ามีอยู่ หลักหมื่นอะ ไอ้เขียวนั่นน่ะ
เอ้า ก็มาดี ก็ก็มาดีไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมมันมีพันหนึ่งเลยนะเว้ยพันหนึ่งอ่ะไม่เฟน
มีมันดีกว่า
เฮ้ย
เอ๊ะมึงก็ยุเก่งจัง
ถ้ากูตีกูตีมือดีกว่าไอ้เหี้ย
<laughs> อุ้ย
<laughs>
นี่มันโคตรพ่อโคตรแม่เอาไปที่มหาเศรษฐี
แล้วว่าไงเพื่อน
เอ้ยมึงมันน่า
บังเหี้ยบัง
มึงด่ากู
สงสารว่ะมึงมันน่าสงสารน่าสมเพชที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยอะนะเออแต่ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นดี
พี่ฮะพี่ฮะพอจะมีห้าร้อยไหม
เออ
ทำอะไรกันว่า
เออเล่น DOKAPON กับเบ้
เออเรากระป๋องกันอีกแล้วเหรอ
โดนกระป๋อง
พี่เห็นพี่เห็นมันลดเหลือสองร้อยกว่าบาทอะ
ดีแล้ว
เอ้ยอันนี้คนละภาคกันแต่ไอ้ภาคนั้นแต่ผมซื้อ
เพื่อนยังไง เดิมเนี่ย
อันนี้ฟิลลี่เหรอ
เออใช่ เอาล่ะเดี๋ยวเมื่อชีวิตแกมันน่าสมเพชขนาดนี้ฉันมีบางอย่างจะให้นายอะนะ เอาล่ะนี่มันเป็นเศษตังค์กินขนมของฉันเองอะเอาไปใช้ให้เต็มที่
อุ้ย
แบบฟรีไม่ต้องคืน
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันบอกข้างนั้นนะ
โนโนไม่ต้องขอบคุณนะมันเป็นแค่เศษตังค์หลังตู้เย็นฉันนะฉันแค่ที่จะแบบว่า
<laughs>
สนุกกับการให้ให้เศษตังค์พวกนี้อะ
ผ่านออกไปอะ
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้พี่พี่
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ไปตายว่ะ
<laughs> ไอสัตว์
แล้วมึงล่ะ
เออ
<laughs> กูจะลงทะเลขนาดนี้มึงยังจะฆ่ากูอีกเหรอ
เอา เอา ว่าแต่มันเพิ่งได้ตังค์มาอย่างนั้นเหรอคือไอหัวไม้กวาด
เออ
เฮ้ย
ไอ้ชี้นี่
ไหน ไหนเราบอกเหตุผลสักข้อที่จะทำให้เมเทโอไม่ลงหัวแกสิ
โอ้มึงจะฆ่ากูอีกแล้วเหรอตังค์กูไม่ได้ใช้สักบาทเลยนะน้อง
<laughs> จะทำแบบนี้ได้ยังไงเฮ้ย
กูได้เงินมากูยังไม่ทันได้ไปใช้เงินเลย
เฮ้ยเก็บไว้ก่อนละกัน
ไม่คุ้มหรอก ไม่คุ้มหรอกไม่คุ้มหรอก
เก็บไว้ก่อนละเก็บไว้ก่อนละเฮ้ยเอ้ยแต่
อืมไม่คูหรอกไม่คูหรอก
ตัวกูมีอยู่แค่เก้าร้อยมึงซื้อมาเท่าไหร่
แต่กูมินี่ แต่กูมินี่แต่กูมินี่
แต่
นั่นไงกูว่าอะไรเฮีย
ทำเนี่ย ไอ้เหี้ยทำทำไมเนี่ย
กระทุ่ม ไอ้เหี้ยกินปากไม่ใช่เรื่องตลก เออกันดั้มไม่
แหละ
<laughs>
ได้กันกินปากนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ กูไม่มีจมูก เวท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 
เออไอ้เหี้ย
ใครสน
ไอ้เหี้ยมึงเป็นโดเรมอนเหรอสัตว์ โอ้ย
คุณอนนท์เทิร์นคุณอนนท์เมาคุณอนนท์โดน
แล้วกูก็หลับเล
damage เอโดนพิษ
ยเวลี่ดังค์ อ่ะอ่ะ
เอาเฮ้ยมึงเมาแล้วมึงเดินได้ไงเนี่ย
อ่ะไอ้กูเดินเองอ่ะเอาเฮ้ย
ไม่เอา
เอาเฮ้ย
ไปไหนวะน่ะ
เอาเฮ้ย
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยสถานะนี้มันควบคุม
ไอ้เหี้ย
ควบคุมเองด้วยว่ะ
แล้วมาเจอมึงไอ้เหี้ย
เออกูนี่อันนี้ไม่ได้กดอะไรเลยนะวันนี้มันกดอะไรกันวะเนี่ย
ไงล่ะ
เออมันมันเล่นเองมันเล่นเองไอ้เหี้ย
เมจิกนั่นกูอะไรเคาน์เตอร์
ไอ้เหี้ย
เอ่อไอชิกูกูเมาไอชิกูเมา
เอาอดนหลับ
เอาเอาเอากูหลับอีกอ๋อ โอ้ โอ้
อะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
เออ
ไอสัตว์ ไอเหี้ยไอเกมพี่นี่แม่งกูเกลียดมันว่ะ ไอเหี้ยมึงเอากูมาเกงไอสัตว์
เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอเหี้ย
ไอ้เหี้ยละกูเนี่ยกูเลือดเหลือน้อยมึงอะเดินมาหม่งหน้าพวกกูไอ้เหี้ยกูเนี่ยควรต้อง หลอนตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วเมื่อกี้มันเดินเกินสองด้วยนะเว้ยเรื่องของเรื่องอะ
มันมันเดินสามไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
เออมึงได้สองเมื่อกี้มึงได้สองไอ้นนท์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่สาม
สามใช่เหรอ
เตอร์อะไรวะ
กูได้สามกูได้สาม
สามเหรอ พอสเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
คืออะไรอะ
คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ลองใช้ไหมเฮ้ยลองหมุนต่อ
น่ะ น่าสนใจ ออโทเวอันนึงกูมีเหี้ยเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ย
มันเคาน์เตอร์แปลว่าอะไรวะ
อืม เฮ้ย
เฮ้ย
อันนั้นมันเออมัน
อื
โอ้ยกดผิด
เอ
อ
ว่ะเพื่อน
ด้วย
เอาสิกูกดผิดว่ะ
โอ้ได้ดีกูใส่ปล่อยให้มึงใช้ตั้งห้าหมื่นตั้งแต่ห้าหมื่นนี่ไม่อยากใช้แล้วมั้ง
<laughs>
<laughs> เข้ามาเลยเข้าหมดเล
save เลย
ย
save เลย
เซฟเลย
โอ้ย
ตอนละ
ป่องปุ๊บกินปาก
โอ้โหเฮ้ยแต่โดนหลับอยู่เอาละโดนกู
อ้าวเฮีย เออ เลอะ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 อ้าว
เรียบร้อย
แต่มึงหลับไง
อ๋อ
เฮีย
Nothing happen ก็นี่เลย
อ้าวเหี้ย ไอเหี้ยหวานหมูเลย
Finisher can do anything
ไอซับเลียปาก
อย่า ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปับปับปับอุ้ยเก้าสิบแปดเองเหรอ
เฮ้ย
เออ
ธนูมึง
เฮ้ย
ฟีเชอร์มันเป็นมันเป็น damage หรือว่าเป็น
ทำอะไรเกาะไม่ได้ไอ้เหี้ย
magic วะ
เป็น damage
ไอสัตว์กูเกาะยี่สิบไอสัตว์
แปลว่าฟีเชอร์ก็แต่วิก็ไม่เหมาะใช้ดิ
ซัดใคร
เออว่าตากูแล้วนี่หว่า เฮ้ย
ซัดมอนไปเพื่อน
<laughs>
ถ้าเกิดว่ามึงซัดมันชนะมึงจะได้เงินนะเว้ย
นน <laughs>
กับมอนอ่ะ
กูลด debuff ให้แล้ว
มันจะสักเท่าไหร่
รู้ว่าเสี่ยงแต่คง
เออ
แต่มึงหลับอยู่มึงหลับอยู่มึงโดนกู
ต้องขอเออว่ะ
<laughs>
อ่ากูแตก
ไอ้เหี้ยนี่มันหลับอยู่มันหลับอยู่โดนกูไอ้เหี้ย
เออไหวเหี้ย เหี้ย
กดดิไม่กดอ่ะ อ่าไอ้ขี้กูลืมไอ้ขี้กูโดนเกลียน
finishing
<laughs>
ไอ้นั่นมันเกลียนกู เออ
กูบอกมึงแล้วว่าให้มึงไปตีบอสไม่เชื่อกู
ไม่ได้บอกกูมึงไม่ได้บอก
กูบอกแล้วว่าตีบอสเพื่อนเชื่อกูดิไม่เก็บไปย้อนคลิปดูได้ กูหวังดีกับมึงเสมออะนนท์
ไอ้เหี้ยเออว่ะกูก็ลืมว่ะ
ทีนาทีกูได้ยินเสียงจากนั้นพูดว่ะ ลมปีศาจครอบงำว่ะ
ไอ้เหี้ยเห็นเลือด เห็นเลือดเห็นเลือดกูน้อยแล้วแม่งหน้ามืดตาบัวกันหมดเลยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่ง ฉันควรทำยังไงกับไอ้คนทรยศอย่างแกดีนะ ถึงแม้แกจะเมาก็เถอะ
เฮ้ยกูเมาในศึกษากูน่ะเดี๋ยวศึกษากูเลย
แหมมึงว่ามัน มึงว่ามันมึงว่ามันทรยศมึงเป็นคนไล่เวทให้มันไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ก็กูไม่รู้ก็กูอยากรู้ว่ามันมันขึ้นว่าเวทเวทหลับอ่ะกูก็นึกว่ามันจะเป็นแบบหลับอ่ะ
เหี้ย มึงไม่ต้องมาอ้างไอ้เหี้ยแล้วมึงไปใช้กับเพื่อนน่ะไอ้เหี้ย
เอกดิ
อี
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ใครอะ
โอ้
โอเค
ยเชี่ยเอ้ยทำไมเป็นไอ้ซับวะ
โจช
อดันดอส
นี่ไงหลบเลย
เอ้ยโดนไอ้ซับโดนด้วย
ไอ้เหี้ย
สามสิบเอ็ด
ไอ้เหี้ย
สามสิบเอ็ด damage กูแตกอย่างนี้กูแตก
โคตรแรง
เอ้ย
แล้วเงินก็จะตกไปอยู่ที่มอน มอนเก็บเงินไป
โล
เลย
<laughs>
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
ทำอะไรนั่น จัดการมัน
นนท์ฉันจะไม่ลืมนาย <laughs>
โอ้โห
ใช้เล
<laughs>
ย
โอ้โห
ไม่ลืม
อ้าง
ไอ้เฮียนี่แม่งเมื่อวิญญาณร้ายกายร่างจัด
ตามมึงประกาศสงครามกับเพื่อนไว้อ่ะ
กูไม่ได้ทำไอ้ดันซะหน่อยกูแค่ไปเช็คเลือดเฉย
ได้ไหมกูพอละ ได้อยู่
ๆตอนที่เทิร์น โอ้โหพี่ชายใหญ่หรือไม่เหลือเลือดไว้ให้กูกันเลยดิไอ้เฮีย ปั๊บอ่าไปเหลือเลือดแล้วเป็นควยอะไรล่ะสัตว์ไอ้กูจะตีมันตายไม่ได้ไอ้เฮีย
<chuckles> <laughs> ขอขอยี่สิบ สามสามเฮีย <laughs>
ไอ้ซับ finisher ไง
ไม่ได้เชื่ออะไรไม่เอา
มึงไม่ทำหรอกคิดกู
finisher เลย
มึงทำแล้วมึงกดไปแล้ว เลยสิ
เลือดเหลือยี่สิบหกเองนะเว้ยเอาดิเอา defense โอ้โหการถูก ปั๊บโอ้โห
เออโอ้โห
โอ้ <laughs>
โอ้โห โอ้โห ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
โถ่เอ้ยนะ
ขอโทษโอ้ขอโทษครับพี่
โอ้นะ
<laughs>
โทวัด
อี
ทวัดเออ
ทาวาฟ
แบบแบบ
ไอ้เฮียตีเข้าดึกนี่ขอโทษครับพี่เลยอะกูก้มกราบเลยอะ
เอ้ยกูเกิด
<chuckles>
ขอโทษที่พิซซ่ากับนี่ครับ
อุ้ย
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 อุ้ยกูอยากตายเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียโลกนี้มันไปอยู่ที่ทำกับกูจังวะ
นี่อะไรเนี่ยพุดดิ้งเฮียเต็มเลยเนี่ย
<chuckles>
ก็ไอ้ที่มึงเจอเกย์แก่ เนี่ยอนนท์เจอเกย์แก่แล้วมันให้พุดดิ้งมึงมาโดน เกย์แก่เซ็ตหยออะ
What the fuck แต่ ซับเซีย
ลองกินดูดิมันทำอะไรได้
ตึง ยำยำยำ
เออ
เอ้า <laughs> อนนท์กินแล้วไอ้เหี้ยมันเป็นพุดดิ้งบูดจากเกย์แก่ทำให้ item และ magic ถูกปิด
เอ่อ
เอา
อ๋อเออ
เอออีเนี่ย
ข้าวตา แต่พลอยข้าวเตอ
นั่นไง อื
แปะอุ้ย
อเชีย
อือ
อี สองร้อยสี่สิบ
เหี้ย
Penetration
เก้า
ตายด้วยแบบว่า
<laughs>
เก้าร้อย เอ็กซ์ พี โอ้ my god เวอร์จัด
โอเคกูกูว่ากูไม่ต้องเน้นเกาะหรอกไอ้เหี้ย
อันนั้น level up
ถ้ากู
มันจะมีเกาะไปทำไมถ้ามึงตีมันทีเดียวตายอ่ะ
เออใช่ไหม
คราวนี้อาร์ซี่เคยพูดกับกูตอนเล่นแบ็กดีเซิร์ตสุดท้ายคานยังหมามาอัพเกาะ
มันที่มึงพูดใช่ไหม <laughs>
มึงจะอัพเกาะไปทำไมวะซับถ้ามึง combo เดียวมันตายอ่ะ สุดท้ายไอ้ชื่อไอ้ซับเกาะกูไม่มีว่ะ ซับไม่ไหววะ
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะเลือดหนึ่งเลเวลหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
อุ้ยเอ๊ะ
ใช่ปะเนี่ยมึงใช่ปะเนี่ย
กูกูว่าแปลกว่ะ
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ชิปปี้
ใช่ปะเนี่ย
เอ้ย
ช้าก่อนทุกคน มันอาจจะกากอยู่แล้วก็ได้ เจนไว้เว้ย เห็นไหมเออเห็นไหมมันหนึ่ง
ชิปปี้แอทแทก
ไม่ไม่
มันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออมาดึงมาดึงมาดึงเอ๊ะ
มันกากอยู่แล้วเว้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยติดเชื้ออีโบลา
เอ้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
รู้สึกแปลกๆว่ะตัวเนี้ย
ใช่เหรอ
รู้สึกแปลกๆว่ะกูว่า
กูติดอีโบลา
กูว่ามืออาจสไลเดอร์อาจจะดีกว่าเลยเว้ย
ไม่ attack ไปเลย attack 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 ไปเลย
ไอ้ เหี้ย
Attack อยู่แต่กูติดอีโบลา
ไอ้เหี้ย
ไอ้ลิงนี่มันเอาอีโบลามาติดกู
ตา
เฮียอย่าเข้ากับก
อี
ู
อีใครมีวัคซีนบ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย แอนติโดด
Antidote
สัปดาห์แอนติโดดพอดี
เมื่อกี้ โอ้
อี
โอ้
อีโลก
take this เอ้ยแต่กูจะรอดไม่ใช้ antidote ตาหน้าหรือเปล่า
<laughs> เฮ้ยใครมีของใครมีที่ใครมีที่จิกของใครมีที่จิกของดิจิกจิกของไอ้ซับดิ
เฮ้ย นี่ไงเราหลบเลย
ไอ้
เอ
ไอ้ไอ้เรเดียนนะเว้ย
กูหลบเลยเฮียเฮ้ยตัวกูมันหลบหลบมันมันแค่ speed สี่ไม่ใช่เหรอมันหลบได้ไงวะ
ไหนดูซิกูมีอะไรบ้างวะ
มึงโชคดีมั้ง
โซดาม
มันสองรอบเลยนะเว้ย แปลกว่ะกูไปใส่ขี้อะไรอยู่เนี่ยช่วงนี้
อืม
แม่งดีที่บอสมันไม่ขโมยตังค์
โอ้ย
คิลเลอร์เดียว
คิลเลอร์
แดงเถือดแดงเถือด
อะไรวะ
โว้โห finally it save time for week all shop item are half off time to stock up ตลอดทั้งสัปดาห์ร้านทุกร้านจะลดราคาของลงครึ่งหนึ่ง
อู้หู เฮียไอ้เหี้ยสุด้
โอ
ไลฟ์ไลฟ์ไอเซ่ตื่นขึ้นจงตื่น
<laughs> จงตื่น
โอ้โหตัวแดงเถือกเลยเหี้ย เฮ้ย ไปฉีดวัคซีนเลย
เสียงดังโอ้โห
อุ้ย อู้ ไอ้ซับบัต้องให้ได้สี่นะเว้ยซับ
ไอ้เหี้ย
ต้องให้ได้สี่นะเว้ย
ไอ้เหี้ย
อาทิโนดกับโพชั่น <laughs> จะเรียกอย่างไหนอาทิโนด <laughs> กับโพชั่น
เกียร์เอ้ยเอ้ย
<laughs>
แล้วกูมีสิบเอ็ด เอช พี ถ้าเกิดว่าถ้ากูได้ ได้แบบว่าได้ได้ได้หนึ่งเอ้ยได้ได้สอง ได้สี่กูแตก ขอระหว่างเนี้ยขอแบบ สามสี่ก็ได้ขอสามขอสี่นะ นะนะพี่นะ โอ้มาให้กูหนึ่งโอ้ยโอเคโอเค
หนึ่ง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 โอเค
เหี้ย
<laughs>
อืม
ไม่
เฮ้ย
อะไรกับกูอีกอะ เทคเอ้ยอย่านะจะทำอย่างนี้
<laughs> ไม่โดนหรอกมั้งใช่ไหม
โอเค
กูหรือเปล่าวะ
ลดลดลด damage เอ้ยโอ้
ตา
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันซ้ำกูจัดมันเอากูสุดทุกทาง
เวรกรรมมีอยู่จริงเว้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่สามหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยไอ้นี่มันสี่หนึ่งแล้ว
เวรกรรมมีอยู่จริง
เวยเกาวีจริงวะ
แม้แต่มึงก็เอากับเขาด้วยเหรอเนี่ยไอ้บอสไอ้เหี้ย เฮ้ย
เวรกรรมมีอยู่จริง
มัน จะเข้าบอกว่าวะ ไหนสิเช็ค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 เฉยๆนะเช็คเช็คเฉย
ไปไล่ใส่คน ไปไล่ใส่คนอื่นบ้างไปไล่ใส่คนอื่นบ้าง
ๆไอ้ไอ้ทำอยู่ไหนวะ
ลืมลืมไปซะว่ากูอยู่ไหนมึงไม่รู้หรอกมึงไม่บอก
ไอ้ซับอยู่ไหนวะ
ซ้ายซ้ายบนซ้ายบน
ไล่ใส่คนอื่นบ้างไอ้ซับอยู่ไหนวะ
ซ้ายบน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 
เออมึงไม่บอกมึงไม่บอกบอก
เออซีโร่ทะเล
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เหรอ
อุ้ยเหลือศูนย์เลยเว้ย สีเหลือศูนย์เลยเว้ย
ไหนสิ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดนพี่โจ้ไหม ไม่โดนว่ะ
ไม่โดนก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ยมันอาจจะไปดูก็ได้นะ
เอสซี เอสซีเวนดาวอีกละไอ้แค่นี้แม่ง
<laughs>
สอง spin น่ะมีสอง
อืม
spin ก็ใช้สิวะสอง spin น่ะ
กูอยากรู้ว่าฮันคืออะไร
target
เห็น
them sometime อ๋ออันนี้มันจะทำให้แบบว่าคนที่มึงไล่ใส่มีโอกาสเจอผีหลอก
<laughs>
อยู่ไหนวะเฮีย
กูเลยวะ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ทางขวาทางขวาทางขวาขวาแล้วเมื่อกี้นี้
เอ้ย
เออลงมาล่างลงมาล่างลงมาล่าง
ไอ้เอ้ยอยู่กันเงียบๆสิวะอยู่กันเงียบ
ไหนวะ
ๆให้มันหาเอาหาไม่เจอก็ไม่ต้องใช้
โอ้ยเฮียเมาส์กูเมาส์กู เมาส์กู ไหนวะไอ้เฮีย
เลยแล้วเลยแล้วมีดีอยู่โซนไหนบ้างเนี่ย
ไหนอะ
ลงล่างมั้ง
ไหนวะโอ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนั่นน่ะนั่นน่ะมันสู้กับมอนอยู่อ่ะมันสู้กับมอนอยู่
้
<laughs>
ไอ้เหี้ยดิ
กูอยากเห็นคนเห็นผีไอ้เฮียอยากเห็นคนเห็นผี
วัม เดี๋ยวบอกว่ามันจะดอท
ผีหลอกวิญญาณหลอน
แล้วกูอีกแล้ว
เดี๋ยวมึงลู่ผีหลอกวิญญาณหลอนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลู่ มึงฆ่ามันก่อนแล้วยังไง มึงเลือดเหลือสี่สิบกูรอจังหวะนี้มานานแล้ว
แต่กูไม่เคยฆ่ามึงเลยนะเว้ย
สาทุ่ม มึงทำกูเกือบตายไอ้เหี้ยแม่
เฮ้ยแต่กูไม่เคยฆ่ามึงนะ
ไอ้เย็ดไอ้เย็ด เย็ดแหม
โกโรโรโร โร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 
เห็นไหมเนี่ยบอกแล้วทุกคนเราต้องรุมไอ้ซับ
เออไอ้เหี้ย
ฆ่ากูเลยไหมเนี่ย
กูเล่นมนต์ดำใส่มันแล้วเนี่ย
<laughs>
สองสามสี่ห้า
คล้ายๆกัน
มันมันเป็นสี่สี่มอนไม่ใช่เหรอ
ไอ้กูมาแล้วไอ้เหี้ยกูมาแล้ว welcome welcome มาอิราใจมาซีไหนดูซิมีอะไรพี่ช้อปปิ้งมั่งน้องเฮ้ยแมกมาพลัส
<laughs> ไอสัตว์แม่งว่าธรรมดาไม่พออีกเหรอไอสัตว์
อะไรอันนี้อะไรอะ Peace Taber
เติมเน็ตเลยไอสัตว์
อะไร Take Control Target Monster but only in battle เฮ้ยเฮียแม่งมีเวทหุ่นเชิดด้วยว่ะ
เหี้ยแล้วเนี่ย
เฮียมันจะเป็นทรงจริงอวยเหรอ
เรียกกูจะเป็น ทรงจินอูมเหรอวะ
<laughs>
<laughs>
ยังก่อน